ผมขอพาคุณผู้ชมไปที่บริเวณสะพานแม่น้ำยวมครับวัดสุพรรณรังสีอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับภาพคุณที่คุณผู้ชมที่เห็นในขณะนี้ครับเป็นภาพที่ชาวอำเภอแม่เสรียงทั้งสองฝั่งของแม่น้ำครับร่วมกับหน่วยงานภาครัฐทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนภาคเอกชนและผู้ประกอบการครับร่วมกันสร้างฝายกักเก็บน้ำในแม่น้ำสายหลักกลางเมืองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งอีกทั้งนะครับเป็นการอนุรักษ์ปลาและก็สัตว์น้ำต่างๆนานาชนิดครับ นอกจากนี้ครับยังมีการเป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์รักษาต้นน้ำรวมถึงเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์สร้างความสามัคคีของคนในชุมชนทุกหมู่เหล่าอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ทั้งนี้ค่ะทางด้านของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ระหว่างทำการสำรวจสถานการณ์ภัยแล้งอย่างไรก็ตามนะคะข้อมูลจากการสำรวจเสี่ยงภัยแล้งสูงคือสีแดงค่ะของสนชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นพบว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งสูงถึงสามอำเภอคุณผู้ชมมีอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่เสรียงและอำเภอสบเมยรวมสิบสี่ตำบลหนึ่งร้อยแปดหมู่บ้านค่ะ
อืม